อ่ะหนึ่งสองสามพูดได้เลยลูก
พ่อไหนพ่อมา พ่อไม่คิดถึงหนูหรอ หาพ่อ แล้วพ่อ แล้วพ่อเป็นไงบ้าง พ่อ พ่อไม่คิดถึงหนูใช่ไหม พ่อ พ่อไม่มาเล่นกับหนูใช่ไหมแล้วพ่อไม่มาเล่นกับ ไม่มาเล่นของเล่นกับหนูใช่ไหม ใช่ไหมพ่อคะ ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ ใช่ไหมพ่อคะ ใช่ไหม ใครอ่ะ ใช่ไหม
พูดสิหนูอยากพูดอะไรกับพ่อหนูก็พูดไป
พ่อคะเมื่อไหร่พ่อมาหา
เดี๋ยวแม่จะส่งไปให้พ่อดู
หนูอยากให้พ่อมาเร็วๆหนูไม่มีเพื่อนอยากให้พ่อส่งที่โรงเรียนกับพ่อ
ถ้างั้นหนูร้องพ่อร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยสวัสดีอ่ะ
สวัสดีสวัสดี วันนี้มาเจอกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีทำไงล่ะลูก แล้วเพลงเพลงลมหายใจเข้าสิลูก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นั่งดอกไม้มานภูเขาใหญ่กว่า นั่งคายน้ำทำเย็นหน้าผากาศนั่งดังเบา
แล้วก็เพลงเต่าสิลูก
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีพ้าพ่อไม่ได้มาวางนะเหมือนขี้เต่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขา พ่อไม่ได้มาวางนะเหมือนขี้เต่า เต่า